สวัสดีครับกันหนึ่งสองสามสวัสดีครับ อยู่กับเราวัยรุ่นทำ
กิน
เออวันนี้เราจะมาขายแบบแนวใหม่รถดีๆ การขาย present ก็ต้องดีไปด้วยนะวันนี้เพื่อนๆดูจะได้ไม่เบื่อเพราะว่าอ่าวันนี้ที่มาขายเอาจัดไปบอกให้โหดๆเลยแบบหมั่นไส้เพื่อนๆที่ชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดตอนนี้ไม่สนใจเรานะจัดไปวันนี้จะเรียกว่าใครไม่ดูคลิปนี้ไม่ไลค์คลิปนี้ไม่แชร์คลิปนี้ไม่ได้ซื้อรถคันนี้คุณจะต้องเสียใจแน่หมั่นไส้พวกไปเที่ยวไม่ยอมสนใจ Sax วัยรุ่นทำ
กิน
อ่าวันนี้เราจะไม่เตรียมอะไรเลยนะเราจะขายแบบว่าบังฮาซันที่ขายอาหารทะเลใช่ไหม พูดคำแล้วก็ตบตบท้ายอ่ะเขาเรียกว่ายอกล้อเป็นลูกล้อกันนะวันนี้จะไม่เตรียมมาเลยอ้าวนะครับวันนี้ว่าความฮาจะเป็นไงเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะถูกต้องก็ได้อ้าวเพื่อนๆครับวันนี้เราอยู่กับรถ Ducati Monster เจ็ดเก้า
ห้า
อ่า เจ็ดเก้าเลยนะ เจ็ดเก้าศูนย์อ่าโอเคยกยกยกเสียหนึ่งแต้มโอเคใครพูดผิดนะครับอ้าววันนี้นะครับเรามาคันนี้รถคันนี้ดำสีดำปีสองพันสิบ
สี่แปด
เก้า
ผิดหมดเลยปีสองพันสิบสามโอ้โห อ่อนนี่หายเลยนะครับวันนี้ครับเราจะมาคันนี้นะครับเราจะมาดูว่าทำไมคันนี้เราถึงมาจัดมาให้โปรโมชั่นคันนี้มีเขาเรียกว่าแต่งคาร์บอนจากโรงงานหรือเปล่า พี่ผมว่าใช่ผมว่าน่าเป็นคาร์บอนศูนย์เพราะว่าผมเห็นบางโคนนี่มีรูป Ducati อยู่ ลายนี้กำลังมาแรงเป็น คาร์บอนลายหนัง
งู
เออแม่แม่กับยุกแม่ยกจอมเสียอีกคนละสองคะแนนนะไม่ยอมตอบแพ้ มานะครับ เราอะไรไม่ได้เฮ้ย ดูงานสวยๆครับเราให้เพื่อนดูคนนี้ ขายแบบถูกๆเลยมีกันล้มมีพักเท้ามีท่อ อ่าท่อแต่งอันนี้เขาเรียกว่างาน custom สองออกหนึ่งแบบสวยๆสตาร์ทนี่ แอลคันนี้เป็นสองสูบนะสตาร์ทหนึ่งนึกว่าหาเลยนะ กับแผ่นป้ายทะเบียนที่จังหวัดที่ไม่มีกระเทียมกินนะครับคือจังหวัดอะไร
กระบี่
กระบี่
เพราะอะไรถึงไม่มีกระเทียมกิน
กระบี่ไร้กระเทียมทาน
เอ้ แม่ดูสุดยอดแหมหัวมันต้องอย่างนี้จบแล้วที่จบปริญญาตรี
ไวอ่ะ
ไม่ใช่จบปเจ็ดปปสี่ด้วยแม่
ปสี่
โอ้
ความรู้มีเพียงแค่ชั้นปสี
เอ่ อแพ้แน่นอนวะสี่เอ้าคันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นไปเลยแค่เพียงราคา เก้าหมื่นเก้าพัน
เก้าร้อย เก้าสิบ
บาท
บาทถูกต้อง โอ้นี่หายเลย เก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเพื่อนๆคันนี้นะครับปีสิบสามมีระบบ เอ บี เอ บี เอ บี แล้ว
บี ซี
เอ บี ซี โอ้ยครับระบบเบรก เอ บี เอส
เอาละ
Ducati มันจะมีเบรก เอ บี เอส กับไม่ เอ บี เอส ถ้าตัวที่ไม่มี เอ บี เอส ราคาจะถูกแต่คันนี้มี เอ บี เอส นะเอามาทายเรือนไมล์กันว่าเรือนนี้ไมล์เท่าไหร่ปึ๊บใครใกล้เคียงสุดเอาคะแนนไป
เก้าพัน
เจ็ด
เจ็ดอะไร
หมื่นห้า
ห้าพัน
ผิดหมดเลยใครถูกเมื่อกี้ใครทายมากสุด
แม่
รถปีสองพันสิบสามนะครับวิ่งสามหมื่น
เราไม่ตั้งใจกันเลยอ่ะ
หลักพันได้ยังไงถ้าหลักพันนี่กอแล้ว วิ่งสามหมื่นกิโลนะครับเพื่อนๆนี่เรือนไม้นะครับหน้าปัดไม่มีแตกมีร้าวนะครับสามหมื่นสองพันกิโลถือว่าน้อยมากนะสำหรับน้อยมากสำหรับรถปีสิบสามเมื่อแปดปีที่แล้วนะเพื่อนๆอ้าวเดี๋ยวสตาร์ทให้เพื่อนๆฟังเสียงน่าสุดยอดมากเลยคันนี้ เดี๋ยวขี่ให้เพื่อนดูด้วยนะ ผมบอกเลยนะรถที่ราคาแสนกว่าบาทอาจจะขี่ไม่ดีเท่าคัน
นี้
อ่าเพราะว่าคันนี้มันสวยจริง
จริง
สุดยอดมาก
มาก
เออโคตรสุด เออเอาตู้ไปตู้ไปตู้ไป
ตู้ไปตู้
อ้าวอย่างนี้เขาเรียกว่า
บอ
เออหลวม ยอมนิ่งเลย รอยต้อง เออแพ้ไม่ได้
โคตร ฮะโคตรโคตรโคตรอะไร
ไม่ได้ดูรถเลยดูรถ
โคตรแรง
กลับมา
มาแล้วมาแล้วมา
ขี่โคตร
ดี
สมรรถนะโคตร
ดี
แม่ทำดิ
ราคาก็
ดี
แม่มานี่ นะรถคันนี้นะเบรกนิ่มเบรกเบรกหลังนิ่มเบรกมือนิ่มนะคลัตช์ก็นิ่มแม่กำคลัตช์ นิ่มไหม
นิ่ม นิ่มอย่างกับแชมพูมะกรูดเลย
เอาจริง
จริง
ผมคือคนคันนี้นะคือพี่เพื่อนๆบอกเลยว่าคันนี้ ถูกแล้วไม่ได้ลงหน้าสิบแปดไม่คือไม่ได้แบบว่ารถเปลี่ยนโครงเปลี่ยนซากจมน้ำแจ้งหายไม่ใช่เลยนะผมเอามาขายแบบเล่นๆแบบมันไส้เพื่อนๆที่ชอบไปเที่ยวไม่สนใจเรานะอ้าว บอกราคาคันนี้เก้าหมื่นเก้าพัน
บาท
เก้าหมื่นเก้าพัน
บาท
ถ้าใครซื้อสดนะเออสดอยู่แล้วจะ ซื้อสดอยู่แล้วจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ถ้าใครซื้อสดเรามีบริการส่งให้ถึงบ้าน
ฟรี
ถึงบ้าน
ฟรี
โทรเบอร์
ศูนย์
แปด
แม่ก่อนศูนย์แปดเก้า
ให้ตอบคนเดียว
ศูนย์แปดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์หกสี่
เฮ้ยโอ้
สองเก่ง
เก่ง
มาก
มาก
สุด
ยอด
ยอด
เออเยี่ยม
เยี่ยม ไปยอดกลับบ้าน
เยี่ยมไปเยี่ยมอะไร
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากเออเยี่ยมมากเอ้าวันนี้เราลาไปก่อนเป็นเก้าแซคลุกินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้